มาสค์ไรเดอร์วาราม เป็นมาสค์ไรเดอร์คนที่สามประจำเรื่องมาสค์ไรเดอร์กาบุ ซึ่งตัวของเขานั้นจะมีความสุขุม เยือกเย็น และมักจะบ่นว่า เหนื่อยว่ะ ตัวเขาแปลงร่างโดยลาเก้นาย ซึ่งเป็นกรานิวที่ตอนนี้ทำงานให้บริษัทสโตมัคเพื่อมารวบรวมวัตถุดิบ ซึ่งนั่นก็คือมนุษย์ โดยการเอาไปทำขนมแห่งความมืด ประวัติคร่าวๆของเขาเนี่ยที่เรารู้ก็แค่ว่าเขาถูกจ้างโดย อ่าแลงโก้ ซึ่งเหมือนจะเป็นการ อ่า บังคับด้วยนะ แล้วเขาก็ได้มาทำงานให้บริษัทสโตมัคมารวบรวมวัตถุดิบ และหลังจากนั้นเนี่ย เนลก็ได้เป็นคนมอบเข็มขัดให้กับลาเก้นาย โดยใช้แปลนของเดนเต้ที่มีอยู่เนี่ย แล้วก็มาพัฒนาจนกลายเป็นเข็มขัดวารามซิสเต็ม แล้วก็พุดดิ้งโกจิโซ ทำให้ลาเก้นายเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์วารามได้ ตัวลาเก้นายในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็น anti-hero หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เพราะว่าจากการที่ได้ดูตอนล่าสุดเนี่ย อ่า ลาเก้นายเขาเป็นคนที่ไม่ได้สนใจขนมแห่งความมืด แล้วก็เขามีน้องชาย ถ้าเราดูใน flashback นะ คือตัวน้องชายของเขาติดใจขนมแห่งความมืดสุดๆ แบบเสพติดขาดไม่ได้เลย นั่นก็เป็นแค่ฉากเล็กๆที่เผยตัวของน้องชายให้เห็น ทำให้เราได้ทราบว่าเป้าหมายจริงๆของวารามเนี่ยมันไม่ใช่ขนมแห่งความมืดตั้งแต่แรก แล้วก็เป้าหมายของเขาในจริงอาจจะเป็นการตามหาน้องชาย ซึ่งการที่เขาเล็งเป้าที่จะกำจัดกรานิวฮันเตอร์หรือว่าเหล่ามาสค์ไรเดอร์ของเราเนี่ย ก็เพราะว่าเขาเข้าใจว่าเหล่า อ่าพวกกาบุกับวาเลนเนี่ยเป็นคนจัดการน้องชายของเขาหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอะไรที่ อ่า น่าสนใจ เพราะว่าอย่างที่เรารู้ตัวกาบุกับวาเลนเนี่ยไม่ได้เป็นคนจัดการน้องของเขาแต่อย่างใด ซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่มีการเฉลยว่าตัวน้องชายของเขานั้นหายตัวไปไหน ซึ่งก็มีแนวคิดเล่นๆว่าไอตัวอวัยวะชิ้นส่วนของกรานิวเนี่ยที่สุกะยัดเข้าไปในตัวของวาเรน ไม่แน่ใจว่าชิ้นส่วนนั้นเป็นชิ้นส่วนของน้องชายของเขาหรือเปล่า หรือไม่งั้น ตอนนี้น้องชายของเขาอยู่ที่ไหน เพราะเราไม่สามารถทราบไทม์ไลน์ที่แท้จริงว่า ไทม์ไลน์ที่น้องชายของ Vram หายตัวไป มัน ยาวนานมาแค่ไหนแล้ว ตอนนี้สิ่งที่ เราจะทำได้ก็คือมา เฝ้ามอง <laughs> เฝ้ามองตัวละคร Vram ตัดสินใจว่า ตัวเขาจะทำยังไงต่อไป เพราะเหมือนกับตอนล่าสุด ตอนที่ตัวของ ตัวของวาเลนเนี่ย พูดว่า แกเนี่ย เป็นคนของบริษัทสโตมัคสินะ ตัวของ Vram เนี่ยก็มีการโมโหแบบฉุนจัดเลย อย่าไปนับรวมชั้นกับเจ้าพวกคนแบบนั้นอะไรเงี้ย ก็ทำให้รู้ว่า Vram เนี่ยจะ ไม่มีทาง เป็นพวกเดียวกับบริษัทสโตมัคแน่นอน อ่า แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงที่ตัวของ Vram จะ เปลี่ยนฝั่งไปฝั่งเดียวกับพวก โชมะ ซึ่งแล้วก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่า อะไรทำให้น้องชายของเขาหายตัวไปนะ แถมอ่า เราก็ได้ข่าวมาว่าช่วงองค์ใหม่เนี่ยจะมีการเปิดตัว Mask Rider Bitter Gavv ด้วยนะ เออ มัน Bitter Gavv สีดำอ่ะ Mask Rider Bitter Gavv เนี่ย Bitter มัน แปลว่าความขม เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่า ใครเป็น Mask Rider Bitter Gavv ไม่รู้ว่าจะเป็นคนของบริษัทสโตมัคหรือเปล่า หรือว่า จะเป็น คนอื่นที่ เกินความคาดหมายยิ่งกว่านั้น คาดไม่ถึง โอเค หวังว่า Mask Rider Vram เนี่ย เมื่อย้ายฝั่ง เขาจะไม่ลงไป เรียกว่าไปตะเกียกตะกายกับพื้นเหมือนกับ ไรเดอร์รายก่อนๆนะ แต่มันก็คงมีโดน nerf บ้างแหละ เพื่อให้ได้ร่างใหม่ อ๋อใช่ เหมือนว่า Mask Rider Vram เนี่ยจะมีสีชมพูด้วย แต่ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร อ่า แล้วก็ไม่รู้อีกว่าคนแปลงร่างเนี่ย จะเป็นลาเก้นายเหมือนเดิม หรือว่า จะเป็นคนอื่น แล้วเรามาติดตามกันต่อไป ทั้งหมดนี้ก็มีแค่นี้ครับผม คงต้องลาไปก่อนแล้วก็มา ติดตาม Mask Rider Gavv ไปพร้อมๆกัน นะครับ ซึ่งตอนนี้ทางไทยก็ มี นำเข้ามาฉายแล้ว ถือว่าเร็วมากๆนะ เอ่อ ก็อย่าลืมไปตามดูกันด้วยนะครับ ทั้งหมดก็แค่นี้ ถ้าผมมีพูดข้อมูลอะไรผิดไปก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ใครจะเสริมข้อมูลอะไรก็เสริมไว้ที่ด้านใต้คอมเมนต์ได้ครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ